มื้อนี้ฉายเดี่ยวค่ะ มาผู้เดียว น้องบ่ได้กินนำส้มกำลังดีพริกผงก็มีค่ะเด้อ นี่พริกผง
Đòn từ từ ណាគឺនៅទីកំទៀងមកថៃណារឿងមុតបងដែរ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปค่ะ พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาทุกคนมากินนี่ค่ะ หมักแงวนะคะหมักแงวหรือว่าหมักค้อแลนค่ะ แล้วแต่สิเอิ้นนะคะเนาะแล้วแต่อันแต่ละพื้นที่นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มีทั้งแบบบ่แกะแล้วก็แบบแกะนำมาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ ซดน้ำก่อนโอ้ยแซ่บนี่ค่ะอืมแซ่บค่ะ หน่วยบ่ใหญ่ปานใดค่ะ พอดีกินค่ะ พอดีกลืนเนาะส่ำนี้มื้อนี้ฉายเดี่ยวค่ะ มาผู้เดียว น้องบ่ได้กินนำส้มกำลังดีแซ่บค่ะ มาเด้อค่ะเด้อ มากินมะแงวนำกันบ่ได้แกะหลายนะคะ เพราะว่ากินผู้เดียว กินหมดนี่ก็ถือว่าเก่งเติบแล้วเดะเนาะคนเรานะ ส้มคัก ลองคอดี นี่มาเด้อค่ะเด้อ มาแซ่บๆนำกันค่ะนี่ อืม แบบบ่แก่ก็มี ตาเอามาให้ค่ะเพิ่นจั่งใดมาแต่ไสเอามาให้พวงหนึ่ง จำเอา อืม พริกผงก็มีค่ะเด้อ นี่พริกผง เออแซ่บคนละแบบค่ะ พริกผง แบบพริกผงก็แซ่บ นี่ จำเข้าไป แซ่บคักค่ะ หลายเติบดิเนี่ย หน่วยมันน้อยซื่อ แต่ก็พอดีกินพอดีกลืนเนาะ เผ็ดค่ะ บ่ค่อยแดดปานใดค่ะ มันแดดมันหมดล่ะ แดด บ่ออก จำแบบนี้ด้วย อืม มันสิไปเกิดในท้องเขาว่าบ่ <laughs> คือผู้เฒ่าเขาว่า กลืนอิหยังหมากอิหยังเข้าไปสิไปเกิดในท้องว่าซั่น ที่จัด ลุยเดี่ยวค่ะวันนี้ลุยเดี่ยว ใส่กระตุกบางไงได้เพิ่นนะ มันเลิศ มันเลิศมันเด็ด บ่ส้มแห้งปานใดแต่ว่าบ่ได้บ่ได้หวานนะคะเด้อ ส้มกำลังดีส้มพอดีกิน แซ่บ ตกอะสั่นดอกแดกดอกแดกละ อืม
ตอนเดินบทเก่งมันดิ้นอันด่านจนดื่ม ไม่เพื่อนเมื่อกี้ความจริงในทายปนายดึงวุฒป้อมได้คือดึงไม่ไปกินนะ ได้เยอะแล้ว
ของกินแต่ละฤดูเนาะฤดูฤดูนี้ก็มีแบบนี้ล่ะ จี๊ดจ๊าด กลืนไปหลายหน่วยละ กลืนบ่ไหวแล้วบัดนี้แต่ยังอยากกินอยู่ อืม แซ่บค่ะ เผ็ด จี๊ดจ๊าดมาก แมงวัน อืม อิ่มแล้วค่ะบัดนี้ กินไปหลายเติบอยู่ กลืนไปบักหลาย <laughs> มีแต่เม็ดในท้องเลยตอนนี้ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้นะคะเนาะจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของหนูแน่เด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ